ในบ้านมึง
ไอ้ตัวไหนน็อก
ตรงไหน น็อกคู่เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้เลย
มีอีกปะ
น็อกคู่น็อกคู่มันมันมันก็มีมันก็มีมีตัวหนึ่ง สองสามสอง เอ้ยคุณไปเก็บไหน เก็บไหนไปเก็บไหนไปเก็บไหน ได้ปะ
ได้ได้ได้มีอีกตัวนึงอะมันสมองอยู่ข้างหลังอะ
เออ เป็นใส่กูอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยกูล็อก
อี
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพและราคาถูกเกม Arena Breakout เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเขายังมีบริการเติมเกม mobile อื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Apple Mint รับเติมเกมและ ไลน์ แอด Apple Mint และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามแอดมินทุกครั้งด้วยนะครับ Thank you
แต่ว่าดูชื่อดิ
Thank you แกจะไปกดรอ
นั่นแหละ เออ
กดอะไรรอทีวีเหรอ
อืมแบบนี้แหละ
ก็ได้แกแกไปแกกดรอก็ได้ เพื่อผมจะคัดสรรสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อน
ไอตัวมันเก็บของนานเนี่ยมันลีลาจังเนี่ย
<laughs> โล้นไหนอีกเนี่ย แฝงมายังไม่มาปิงสิบหกอยู่ วันนี้เกาะหมวก เก็บไปก่อน หมวกเอาไว้เล่น อิ่มแล้วเราก็ออกกันเลยดีกว่า ได้ไนท์ฟรีที่ตะคิมยิงไว้ กับไนท์ที่ผมยิงไว้อีกหนึ่งอัน โคตรอิ่มสุดๆไปเลย
เอาคือเจ้ามาเป็นซบอยู่ตรงนี้ล่ะ คำหลัง What the fuck ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาอะเฮ้ยใครมา ไนซ์ผมแบบไอ้เหี้ยมันมาตายเลยตรงนี้วะผมแบบตั้งหิตตั้งหิตใจอะไรวะสองล้านเก้าเกือบสามแล้ว
เกมนี้กดไปกับตะครีมสองคน
ทำไมโฮโลยิงไม่โดน
แต่ดันลืมปิดจับคู่อัตโนมัติ
ไอ้ตูนมึงทำอะไรน้อง
ฮะ
เออมันอยู่หินหลังอ่ะอยู่หินหลังหลังทีมสี่ดีกว่าวะคือไหนแม่นด้วยมันยังไม่ขึ้นเร็วหรอวะ
มันไม่เอาด้วยนะ
เออกัดเลยสุดอ่ะสวยสองหัว
มันถอด
ไม่ถอดไม่ถอดตัวแรกไม่ถอดถ้าเกิดว่าออกก็ไม่ถอดตูน
เอ้า
สองสองได้สองหัวได้สองหัว
ติดกล่องแน่เลยไม่ติดด้วย
ไม่ติดไม่ติดสองหัวเลย
หัวเดียวอย่า
ไอ้ยาจะได้วะ
ไอ้เหี้ยกูยิงตายมึงเพิ่งจะมาแบบนั้นไอ้อื้อหือหน้าเค้กใช่ไหมพวกมึงเนี่ย
ได้หัวเดียวเองอ่ะ น้องว่ามันยิงเก็บของไงตูน
เดี๋ยวกูเนตให้คอยดูนะนั่นไงเปลี่ยนเป้าผมไปละ
<sighs>
มันเซ็ตกลุ่มทั้งอะไรนะตะคิม อ๋อพี่แฟรงค์โอเคผมจะได้จำชื่อ เพราะว่าชื่อตอตอกับชื่อได้พี่ไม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 ่เหมือนกันไง stream ในเฟซมันดุ
จะมีคนเล่นด้วยไหมล่ะ
มีปะล่ะแกมีไหม อุ้ย
อืม ขวามือ
ผมเห็นแล้วแต่ผมเห็นแล้วแต่ไม่ได้ยิง ไหนมันน่าตะคิมขวา ไม่ก็หัวสี่อ่ะ หน้าผมเนี่ย
หน้าพีสามตัว
อืม
ดูหนึ่ง ไหนแตกไหนแตกไหนแตก
ระวังสวย สวยสวยสวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหน้าผม หน้าผมหน้าผม
ที่เดินอยู่ ตาย ตาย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 
สวยสวยพี่
หมดแล้วหมดแล้ว ไหนตัวเนี้ยไม่ไม่ใส่ไหนไม่ใส่ใช่ป่ะตัวเนี้ย
ไง ไหน
โทษทีนะจ๊ะ
ตัวนี้ใช่เลย
ไอ้นี่นอนเก็บในเหรอ
อ้าวทำไมเขาปก เฮ้ยมาไวจังอ่ะ ใช่ปะ
เสียงปืนด้านหลังมาแล้วแต่ที
รู้มือ
ไอ้ตูนครับ ห่วย
กดดันมาก มาเป็นลูก
เดือดจ้า
เอ้ยเมื่อกี้คนวิ่งอยู่มีคนวิ่งมา มาแล้วเดินทางเนี่ย ปืนอะไรวะ
ตูมี่ หน้าผมละ ต้องเล่นเล่นในทุกตานะ มันจะเอาเดือดเลยอะ
ไอ้หนุ่มแชมป์ด้วยหนุ่มแชมป์เนี่ยหนุ่มแชมป์ไหนไปไหนอะหนุ่มแชมป์
เออไอหนุ่มแชมป์ไนท์ก็ไม่ใส่เหลี่ยมจัด
โอ้ใช่สินะ
บอดเหรอ เนอะ
อืม
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง ตาย ปอโคตรแรงไงตูน
เพจผมหมด มันวิ่งชาร์จแกไปคิด ไหนปะ
ไม่หมดดำมั้ง โอ้ยไอ้เหี้ยพลาดหมดต้นไม้
ตาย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  ต้องเล่นตอนฝนตกอ่ะ
เฮ้ยตุ่มได้ไหนนี่
มันไนเหรอ
เออ
ตัวฟอร์เหรอ
เก็บไว้ดิ เออตัวฟอร์ไนท์ตัวฟอร์ไนท์
ฝากเก็บกระสุนให้หน่อยดิสองกอง
เสียพี่เต็มไหมน้อง
เต็มแล้ววะ
เต็มไหน
คนไทยด้วย คนมา แนวนั้นเป็นแนวที่เกิดฝนเล่นมากวิ่งผ่านไม่เกิดเอาแหลมกับโบบ้า